หัวเรือเริ่มจะออกแล้วครับ เพราะว่าน้ำระดับน้ำลงเยอะครับตอนนี้ โอ้ เรือต่ำไปเลยครับ กัปตัน ก็ต้องใช้ฝีมือแล้วครับก่อนออก เรือเล็กออกก็ไม่ต้องใช้เรือลากจูงนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ ที่กำลังจะแล่นผ่าน เป็นเรือลากจูงที่ใช้สำหรับ ลากเรือใหญ่เลยนะครับ เต็มลำครับลำนี้ร้อยกว่าใบครับ ขออนุญาตเจ้าของเรือ พี่ๆด้วยนะครับ เก็บภาพบรรยากาศฝากให้เพื่อนๆได้รับชมกัน